ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ค่ะ 15:46 น.ช่วงนี้มาฟังเรื่องราวดีๆในพื้นที่กันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะได้ลงพื้นที่สุไหงโกลกนะคะยืนยันพร้อมพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเต็มที่โดยมีมวลชนในจังหวัดนราธิวาสร่วมต้อนรับอย่างอบอุ่นนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้ค่ะที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลงพื้นที่มาสุไหงโกลกค่ะเพื่อติดตามการบรรยายสรุปการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกไทยมาเลเซียแห่งที่2สุไหงโกลกลันตาปัญญังซึ่งปัจจุบันฝ่ายไทยก็ได้ส่งข้อมูลเจาะสำรวจดินในพื้นที่ฝั่งไทยเพื่อการก่อสร้างให้ฝ่ายมาเลเซียผ่านอีเมลไปแล้วนะคะหรือว่าช่องทางการทูตโดยคาดว่าจะมีการประชุมร่วมไทยมาเลเซียครั้งที่3เร็วๆนี้และความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมและระบายน้ำในพื้นที่ชุมชนเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกปัจจุบันค่ะก็ดำเนินการในส่วนของเฟสที่1เรียบร้อยแล้วปีนี้สามารถรองรับการแก้ปัญหาในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงหน้าฝนนะคะส่วนในเฟสที่2อยู่ระหว่างการปรับปรุงรูปแบบนะคะ ก่อนดำเนินการอีกครั้งหนึ่งขณะที่คันกั้นน้ำบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกลกที่ตำบลมูโนะนะคะก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างตามรูปแบบรายการนะคะประกอบด้วยการปรับปรุงเสริมคันกั้นน้ำโกลกแม่น้ำโกลกนะคะการก่อสร้างพนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกการปรับปรุงเสริมพนังกั้นน้ำนะคะเพื่อให้สามารถดำเนินการในพื้นที่เสี่ยงให้ครอบคลุมตลอดโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนตุลาคม 2565 ค่ะนอกจากนี้ได้ทำพิธีเปิดการให้บริการนะคะ Wi-Fi ฟรีค่ะพื้นที่เศรษฐกิจที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะที่ได้รับนโยบายจากรัฐบาลเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปค่ะที่เดินทางผ่านด่านพรมแดนสุไหงโกลกได้ใช้บริการนะคะระบบฟรี Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่อาคารศุลกากรสุไหงโกลกด้วยนะคะก็รองรับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนสามารถอำนวยความสะดวกในการใช้งานให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่เดินทางผ่านด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะ ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวค่ะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มาติดตามการดำเนินโครงการสำคัญที่รัฐบาลให้การสนับสนุนนะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยขณะนี้มีผลงานพัฒนาที่ก้าวหน้าชัดเจนอย่างเช่นการพัฒนาเศรษฐกิจได้แก่ส่งเสริมการเลี้ยงวัวการแก้ไขการว่างงานช่วงโควิด -19 การปลูกพืชอาหารสัตว์การบริหารจัดการไฟฟ้ายั่งยืนการพัฒนาสังคมที่สำคัญนะคะได้แก่สนับสนุนอาหารให้โรงเรียนตาดิกาและโรงเรียนพระพุทธศาสนาแก้ไขภาวะโภชนาการต่ำในเด็กเล็กและแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจนด้วยนะคะนี่คือเป็นภารกิจนะคะของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติและในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ลงพื้นที่มาจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้เองนะคะอันนี้เป็นท่านมาติดตามความคืบหน้านะคะใน เรื่องของการดำเนินงานโครงการของรัฐบาลนั่นเองนะคะผู้จัดก็หยิบยกข่าวมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ค่ะ